เป็นโรคเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจสินะ ฝ่าบาทท่านกำลังพูดถึงอะไรเหรอ แขนของเจ้าเป็นยังไงบ้าง เขาดูนิ่งแปลกๆนะ ไม่ต้องห่วง แขนของข้าใส่เฝือกเรียบร้อยแล้ว แถมดื่มน้ำพุวิเศษแล้วด้วย แล้วก็กินยาที่หลิงเทียนอี้มอบให้ ในอีกไม่ช้าข้าก็คงหายดี งั้นเหรอ วางเปลงก่อน ฝ่าบาทระวังหน้าผาด้วย ค่อยๆนะ เขาจะกระโดดลงหน้าผาหรือเปล่านะ เขาดูซึมๆแปลกๆ มันไม่ได้แย่อย่างที่ท่านคิดหรอก ปมในใจงั้นเหรอ ลืมมันไปเถอะ ต้องอาเจียนออกมาให้หมดถึงจะกลับมาปกติใช่ไหม จริงๆแล้วข้าไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรเลย อาจเป็นเพราะว่าข้าข้ามเวลามาจากอนาคตและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ อย่าคิดมากไปเลย ยังไงเจ้าก็สุดยอดมาก เจ้าสังหารผู้เชี่ยวชาญไป2 คนด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เจ้าคือแบบอย่างของข้าเลยนะ นั่นสินะ ถ้าข้าไม่ฆ่าพวกเขาอาจจะเป็นข้าที่ตายก็ได้ จริงๆแล้วข้ารู้สึกไม่ดีเลย ทำไมพวกเขาถึงต้องบังคับให้ข้าต่อสู้กันนะ ความฝันของข้าคือการไถพรวนดินเท่านั้นเอง ก็เพื่อประโยชน์และผลกำไรยังไงล่ะ ตระกูลหลินต้องการร่วมมือกับโรงเรียนวูฮั่น เงื่อนไขแรกก็คือยึดธุรกิจของตระกูลนารันทั้งหมด ซึ่งมันก็ถูกหยุดโดยพวกเรา ดังนั้นพวกมันจึงต้องการจะยึดภูเขาราชาก่อน เพื่อที่จะได้ไม่ตัวเปล่า แต่ตอนนี้พวกมันถูกพวกเราทำลายล้างแล้ว แม้ว่าเราจะปล่อยลินย่าไป แต่นางก็ต้องใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวดหลังจากนี้ นี่ข้ากลายเป็นคนไม่ดีไปแล้วสินะ ไม่ว่าจะคนดีหรือคนเลว แต่ยังไงเราก็คือเจ้าของภูเขาราชา ตอนนี้เรายังไม่ได้รังแกคนธรรมดาสักคนเลย ดังนั้นการปิดกั้นเส้นทางของพวกเขาจึงสะท้อนความยิ่งใหญ่ของพวกเรา ฝ่าบาท ข้าจำได้ว่าจุดประสงค์เดิมของท่านคือการเป็นราชาจอมโจรแห่งขุนเขาไม่ใช่เหรอ ไร้สาระ เป้าหมายของข้าสูงกว่านั้นเยอะ อุ้ย ท่านอาจารย์มอบภูเขานี้ให้ข้าและข้าควรจะรับผิดชอบ แต่ข้ายังไม่แน่ใจว่าเราควรก่อตั้งนิกายหรืออย่างอื่น เพราะตอนนี้เราก็ทำฟาร์มกันอยู่ ดังนั้นค่อยๆทำทีละขั้นตอนกันเถอะ ข้าจะยังไม่บอกพวกเขาเกี่ยวกับแนวคิดของการเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพราะพวกเขาก็คงไม่เชื่อแน่ๆ มันคงสมเหตุสมผลแล้วละ ท่านปรมาจารย์เป็นคนที่อยู่ในระดับเทพและเขาคงคิดทุกอย่างไว้หมดแล้ว เรามาทำให้ถึงฝั่งกันเถอะ เอ้ย นี่ข้าคิดว่าข้าเป็นคนไร้ยางอายที่ชอบคุยโวโอ้อวดที่สุดแล้วนะ แต่สองคนนี้กลับขี้โม้ยิ่งกว่าข้าซะอีก ปรมาจารย์ระดับเทพมอบภูเขาให้เขางั้นหรือ ในเมื่อมีปรมาจารย์ระดับเทพคอยเป็นผู้สนับสนุนเขา แต่เขาเพียงแค่ต้องการทำฟาร์มเท่านั้นงั้นเหรอ ข้ารู้สึกแบบว่า <laughs> สิ่งที่ข้าต้องการคือการไถพรวนดิน และข้าหวังว่าสหายของข้าทุกคนจะอยู่อย่างสุขสบาย ข้าไม่ต้องการเป็นอันดับหนึ่ง ในฐานะนักเดินทางข้ามเวลา ข้ามีที่ดิน บ้าน ผู้ช่วย และสาวน่ารัก ซึ่งข้าไม่มีเลยในโลกนั้น ข้าชอบชีวิตของข้าในตอนนี้มาก ในฐานะราชาของภูเขาแห่งนี้ ข้าทำตัวต่ำต้อยขนาดนี้ และทำไมยังมีคนมายุ่งกับข้าอีกวันนี้ใครก็ตามที่เข้ามา ข้าจะกำจัดให้หมด โฮสต์คุณมีความตั้งใจที่แน่วแน่ buff ด้านลบถูกเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ค่า attribute ทั้งหมดถึงมาตรฐานการเลื่อนขั้นแล้ว คุณจะได้รับการเลื่อนระดับเป็นปรมาจารย์การต่อสู้โดยอัตโนมัติ อะไรนะ เขากำลังเลื่อนระดับอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ฟาบาทเลื่อนขั้นเป็นปรมาจารย์การต่อสู้งั้นเหรอ นี่มันไม่สมเหตุสมผลไปหน่อยเหรอ แค่คิดก็ก้าวหน้าได้ ความเข้าใจของผู้ชายคนนี้น่ากลัวเกินไปแล้ว นี่ข้ากำลังเข้าร่วมกับกองกำลังแบบไหนกัน ทำไมข้าไม่รู้สึกถึงประสบการณ์อะไรเลยล่ะ ฟาบาทโคตรเจ๋ง ฟาบาทสุดแกร่ง ไปกันเถอะกับภูเขากัน เดี๋ยวก่อน ข้าต้องจัดการกับของขวัญพวกนี้ หลิงเทียนอี้มาช่วยหน่อยสิ ข้าคือชายที่จะกลายเป็นปรมาจารย์ด้านการเล่นแร่แปรธาตุของภูเขาราชานะ เจ้าจะให้ข้าไปเป็นลูกหาบหรือยังไง แค่ใช้ปีลากมัน ให้ข้าลากคนเดียวงั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมถึงได้มีหลุมใหญ่อยู่หน้าประตูทางเข้าล่ะ มีการระเบิดเกิดขึ้นงั้นเหรอ แต่ว่ารูปทรงของหลุมมัน ดูลามกแปลกๆนะ นี่เหรอประตูทางเข้าภูเขา รอบๆไม่เห็นมีอะไรเลย ไปเซียวหลง น้องเล็ก มาดูสิ่งที่พวกเรานำกลับมาสิ มีไก่ย่างขนมอบด้วย <laughs> ภูเขาราชาข้ามาแล้ว การมาถึงของข้าหลิงเทียนอี้ผู้นี้จะทำให้ภูเขาราชาโด่งดังไปทั่วโลก ยังไงก็ตามข้ายังไม่ได้คุยเรื่องเงินเดือนเลย เงินเดือนของที่นี่ต้องดีมากแน่ๆ กล้าดียังไงมาเรียกข้าว่าลูกหาบ แถมข้ายังบาดเจ็บอีกด้วย และยังอยากจะเป็นปรมาจารย์งั้นเหรอ อย่าได้ใจไปหน่อยเลย <laughs> ท่านปรมาจารย์เจ้า ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ทำไมข้าถึงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ ข้าต้องรายงานเจ้าก่อนหรือยังไง ไม่ ข้าหมายถึง ซูอยู่กับฮันต้าเผิงรู้เรื่องนี้มานานแล้วใช่ไหม พวกเขาไม่ยอมบอกข้าไอ้สารเลวเอ๋ย ที่หยุนหยานนี่คือการทำงานของทักษะการทำฟาร์ม ดูข้าเป็นตัวอย่างนะ โอ้ ถ้าอย่างนั้นภูเขาราชานี้คือพลังของท่านเหรอ ไม่ ข้าเป็นเพียงนักเล่นแร่แปรธาตุของที่นี่ ทำไมเจ้าถึงได้มาที่นี่พร้อมซูอยู่ได้ล่ะ เจ้าไม่ได้อยู่ที่นิกายจงโจเฉิงตันงั้นเหรอ คือข้าพูดได้ไหมว่าข้ามาที่นี่เพื่อเป็นปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุ ข้าจะถูกทุบตีจนตายหรือเปล่า ข้าตายแน่ๆ ให้ตายเถอะข้าจะอธิบายยังไงดีเนี่ย ถ้าพูดผิดแม้แต่นิดเดียวตายแน่ๆเลย ฮันต้าเผิงเขากำลังทำอะไรอยู่นะ ปรมาจารย์เจ้าเรื่องเป็นอย่างนี้ รอยยิ้มชั่วร้ายนั้นเขากำลังล้อเลียนข้าเหรอ วันนี้เราไปที่ศาลาจิตวิญญาณ ฮันต้าเผิงไม่นะ ไม่